บ่ผักเลย
โอ้ยข้าตะเบา ด้วยกินผัก
อืม
โอ้ยหัวพาไหมคุณ ไปยุ่งเทพกะ ยุ่งเทพคือจังมันแบบมันก็อยู่แต่เฮียนเนาะ มันก็บ่ได้ ตึกตึกตับตับเหี้ยนี่เปิดเพลงก็ได้เนาะ เต้านอน ยายขายเลยค่ะยาย พี่น้องคอยได้เฮ็ดเสือได้มึงเจ้ามาบอกให้ข่อยมัก ข่อยมักค้าขาย ว่าเลี้ยงขายไว้ดิข่อย ถ้าแฟนหลับจ้า <laughs> แม่หอภาษาอังกฤษ เออ โทเทลเดี๋ยวเด้อ วิดีวิดีโอบ่ วิดีโออะไรไม่รู้ภาษาอังกฤษเดี๋ยวอ่านอยู่ คุณอภรสวัสดีค่ะคุณธิดา ยายแตนน้องแฝดไปไหนจ๊ะ น้องแฝดดอนค่ะคุณขวัญเรือนค่ะ จ่ายเงินเดือนให้หนูเนี่ยจ้ะยายหนูเลี้ยงออนไลน์ <laughs> เหรอคะ เอาจักบาทจ้า <laughs> เลี้ยงซอยข่อยละออนไลน์ <laughs> วานไปซื้อนมซื้อหยังกับทองใส่เขาแพมเพิร์ดเขา เมื่อไปหกเจ็ดพันพุ่น นี่สิมัน เครื่องซักเครื่องรีดด้วยค่ะ วานเอานมมาซีลังเลย ถือกรุงเทพอีก
เออ
กรุงเทพมัน สองลัง เท่าไหร่วะ เก้าร้อยหรือเท่าไหร่วะ
ตั้งตัวไหนตั้งกำบาท
ลังละ สามร้อยกว่า สามสี่ร้อย สองลังมันเจ็ดร้อยกว่าบาท
สี่ลังกับพันกว่า
อืม แพมเพิร์สแป้งครีม แป้งบ่ต้องหรอว่า ครีมเบบี้ไม้ แพมเพิร์สแพมเพิร์สกับนมเหมือนอย่าง ว่ามันกินกินแล้วมัน เหี่ยว สวัสดีจ้ายาย คุณยายขอนแก่นสะเทือนเมื่อวาน บ่เมื่อวานเนี่ยสะเทือนอยู่ค่ะนิดหน่อย ใส่เล่นสงกรานต์ รอ เอฟ ซี เหรอคะ รอเสื้อใหญ่ รอเสื้อเพชรพลอยอยู่ใช่ไหมคะ เออ ทันไหมนะ